มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบลล่าราณีเปิดใจถึงโมเมนต์ร่วมงานเปิดตัวธุรกิจของครอบครัวแฟนหนุ่มวินชวิณ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกว่า เป็นแค่การไปร่วมงานไม่ใช่การไปเป็นพรีเซนเตอร์ การไปร่วมงานครั้งนี้ค่อนข้าง คุ้นเคยกับจังหวัดอยุธยาอยู่แล้ว เพราะว่าเคย fever จากละครบุพเพสันนิวาสมาก่อนทำให้เหมือนเป็นเจ้าบ้านก็ต้องให้ร่วมงานสักหน่อยนะคะ ซึ่งเป็นการขอดีลงานตามขั้นตอนที่มีการขอล็อกคิวไว้ บังเอิญงานแสดงถ่ายจบพอดีทำให้ช่วงนั้นมีเวลาว่างสามารถไปร่วมงานได้ ส่วนที่หลายคนแซวว่าภาพที่ออกมาเหมือนว่าเป็นว่าที่สะใภ้ไปช่วยงานครอบครัวฝ่ายชายนั้นเบลล่าเองออกปากก็เป็นการไปทำงานเท่านั้นค่ะ ซึ่งในวันดังกล่าวหนุ่มวินเองไม่ได้เดินทางไปในงานด้วยติดธุระทำให้สาวเบลล่ามีภาพปรากฏร่วมกับคุณพ่อของหนุ่มวินชวิณนะคะ ยอมรับว่าแอบเกรงเหมือนกันเพราะว่าหลายคนที่ไปร่วมงานน่าจะจับตาอยู่เหมือนกัน แต่คุณพ่อเป็นคนใจดี หลังจากนี้จะมีงานหรือได้ร่วมโปรเจกต์ใดๆกับทางครอบครัวของฝ่ายชายอีกหรือไม่นั้น ต้องรอติดตามเช่นเดียวกันกับคู่ของวินและก็เบลล่าค่ะ ซึ่งสามารถติดต่อมาได้แต่ว่าฝ่ายชายจะออกด้วยหรือเปล่าต้องรอลุ้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ